สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วมีประสบการณ์ดีๆมาคุยให้ฟังเนาะ ในช่วงอายุ 52 ปีเนี่ย ร่างกายของเรานะมีการเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างมาก เหมือนช่วงเนี้ยช่วงเดือนกันยายนเนี่ยแม่อิ๋วก็รู้สึกว่าปวดบริเวณเต้านมเนาะ ปวดบริเวณเต้านม เอ๊ะเราก็คิดในใจว่ามันเกิดจากอาการที่แบบฮอร์โมนเรามันมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเนาะ เป็นวัยทองหรือเปล่าเนาะ แล้วก็แม่อิ๋วนี่คือเป็นช่วงที่หมดประจำเดือนไปได้ 2 เดือนนะคะ 2 เดือน หรือว่าเอ๊ะประจำเดือนจะมาอีกหรือเปล่าถึงรู้สึกเจ็บเต้านมคัดตึงเต้านมนะคะ ก็เลยได้ไปทำงานแล้วก็ปรึกษาคุณหมอเนาะ คุณหมอก็เลยให้ไปตรวจแมมโมแกรมเนาะ แมมโมแกรม วันนี้เพิ่งกลับมาจากทำแมมโมแกรมนะ ก็เลยแบบนำประสบการณ์มาเล่าให้ฟังนะคะ ก็การทำแมมโมแกรมก็คือการเอ็กซเรย์เต้านมนะคะ เอ็กซเรย์เต้านมทีละข้าง ทีละข้าง โดยการบีบเต้านมของเรานะ บีบเต้านมของเรา แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะถ่ายเอ็กซเรย์จะสองข้างเลยนะคะ ทำทั้งหมดสี่ท่านะคะ สี่ท่า ข้างสี่ท่าทั้งหมด ก็หลังจากเราเอ็กซเรย์เสร็จแล้วหมอก็จะนั่งรอหมอทำเป็นแบบอัลตราซาวด์เต้านมทีหนึ่งนะคะ อัลตราซาวด์เต้านมแม่อิ๋วเคยมีประวัติตรวจเต้านมเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะคะ ปรากฏว่าข้างขวาน่ะเป็นเหมือนเป็นซิสต์ก็คือเป็นเหมือนถุงน้ำเนาะ เป็นถุงน้ำเล็กๆค่ะหลังจากนั้นก็ไม่ได้ตรวจอีกเลย ไม่มีอาการอะไรนะคะ มีช่วงเนี่ยเดือนกันยาเนี่ยเริ่มมีอาการปวดตึงนะคะ ปวดตึงคลำแล้วมันเหมือนเป็นก้อนๆนะคะ ขยับไปขยับมานะคะ แล้วก็ปวด ก็เลยได้ไปทำนะคะ ก็แบบอยากแนะนำให้ทุกคนนะคะ แบบที่ดูคลิปแม่อิ๋วเนี่ย คือในวัยทุกๆวัยแหละสามารถตรวจได้นะคะ โดยการตรวจเต้านมตัวเอง จะตรวจได้ชัดมากตอนช่วงเราอาบน้ำนะคะ เพราะว่าถูสบู่ไปเนาะมันลื่นๆลื่นๆก็จะตรวจแบบถ้าเกิดสัมผัสกับก้อนเนี่ยมันจะแบบมันจะสัมผัสกับมือเราเลยนะคะ ว่าเออมีก้อนนะ ก็แบบไม่อยากให้ชะล่าใจนะคะ ถ้ามีอาการอะไรผิดปกติก็จะได้รีบไปพบคุณหมอแล้วก็ทำการรักษานะคะ ตอนนี้แม่อิ๋วก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทำเป็นแมมโมแกรมเนาะรอฟังผลนะคะ รอฟังผลว่าผลเป็นอะไร และแม่อิ๋วจะมาคุยให้ฟังก่อน มาฟังต่อนะคะ แค่วันนี้แม่อิ๋วก็มาเล่าประสบการณ์การไปทำแมมโมแกรม คือแบบปวดมากไหมก็ปวดค่ะ แต่ว่าคือแม่อิ๋วปวดเต้านมเดิมอยู่แล้วอ่ะ มันก็จะปวดมากกว่าเดิมเนาะ ช่วงที่เขากด เพราะว่าอยู่เฉยๆเราก็ปวดอยู่แล้วนะคะพอกดใช้แบบกดเครื่องกดนี่ก็ปวดมากกว่าเดิม แต่ว่าก็ต้องไปตรวจค่ะ ต้องไปตรวจนะคะ ปวดก็ปวดแป๊บเดียวในช่วงตรวจ เราจะได้รู้ผลว่าเราเป็นอะไร แล้วก็ได้ทำการรักษาต่อไปนะคะ วันนี้แม่อิ๋วก็มาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการได้ไปตรวจแมมโมแกรมให้ฟัง ก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วผลเป็นยังไงแม่อิ๋วจะมาคุยให้ฟังอีกค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ